เอาแล้วนะครับอันนี้ผมเปิดไปแล้วครับเม็ด105เหมือนเดิมนะครับ โอ้ยพี่เขาตึงมากนะ พี่เต๋าหาตับยาก็เมียโทรตามเป็นพายุเลยนะครับตอนนี้ จิตใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวแล้ว
มือแข็งคิดถึงแต่เมียแล้ว
แต่เราก็ ดูนะครับ ฟ้าหมุนขึ้นโอเค หมุนอ้าวชิบหายแดงไปตามเขาอีก <laughs> น่าจะยับนะครับลูกนี้
มันจะโดนหลายลูก
โอ้น่าจะยับนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวเป็นเสียได้ไม่ได้ครับการละเล่นไม่เขาก็เรา นะ ไม่มีงองแงครับจกจกจกอย่างเดียว
จบอย่างเดียว
เฮ้ยทำตัวกินดำ
โอ้มันไหลได้แล้ว
<laughs> มันไม่มีคนแล้วพี่ต้องเบาๆ
เนาะตีเบาๆเนี่ย
กะจะเล่นน้ำเงินนะครับเล่นไม่ได้นะครับโต๊ะมันไหลนะครับ เอาขาวลงนะครับขาวลง
ไม่โอ้
ขาวลงโอ้โห ไอ้จิ๊บหายมึงไปจอดอยู่ได้ยังไงเนี่ย สนุกเลยนะ โอ้ยยังดียังเห็นลูกนู้นนะครับพระคุณพ่อสุดกระหม่อม
ของใครของตีป่ะ
เอาแล้วครับทางนู้นก็เริ่มโทรตามก็มีจิตใจหวั่นไหวกันมากนะครับ <laughs> นอกจากทางนี้ก็โทรตามแล้วทางนู้นก็โทรนะครับจิตใจเริ่มหวั่นไหว โอ้โห
โอ้ แน่นจัดดำดำเอาดำเอา
มันยิบหาย โคตรแม่นนะครับ แม่นจริงนะครับ พี่อะไรเนี่ย
อ้วนอ้วน
พี่อ้วนโอ้ยแม่นสุดๆพี่อ้วนดาราก็มานะครับ
คนอะไร
มันจะจัดเลยนะครับ โอ้ยตึง แล้วเขาก็ไม่ค่อยเล็งด้วยนะครับพี่อ้วน <laughs> ไม่ค่อยชอบเล็งเท่าไหร่นะครับแต่ก็แม่นจะบายเลย ไม่หมดก็เหลือน้อย แต่สู้ไม่ถอยนะครับ เอา
ดำเอ้ยเอาโอ้โห
โอ้ยโอ้โห โอ้ยไม่อยากให้ลงเลยอ่ะ อยากเสียโอ้ยเซ็งว่ะ
ง่ายอะเนาะ
อยากเสียว่ะพี่อ้วนไม่น่าลงเลย
สวยจัด
แสดงว่าไอ้พวกนี้
เซ็งเลย
มันแทงบอลเลย
โอ้อุตส่าห์จะบอกส่งข่าวไปถึงต่องติดช่อย
เออ
หน่อย
ปัง
เฮ้ย กันนะครับกึ่งกันนะครับเซฟตัว กันดี
เดี๋ยวแป๊บนะ
ได้ครับลูกพี่ตามสบายครับ เว้ยเซฟตัวด้วยนะครับ ไม่ต้องกังวลลูกพี่ได้ไปได้เสียเสียเล็กตามสไตล์แก๊งเราอะหมดเป็นหมดหมดหาใหม่พรุ่งนี้ก็ทำงาน วันลืนก็ทำงานทำงานทุกวันนะ เงินมันจะไปไหนอะเงินก็มาเล่นหมด สุดยอด
ทำงานใหม่
ดูพี่อ้วนนะครับ โอ้โห ชิบหายที่แล้วมานี่พี่อ้วนไม่เอาจริงหรือเปล่าวะโอ้ยไม่ค่อยเล็งๆนิดเดียวสวกสวก โอ้โหโคตรตึงนะครับ
หลานเดี๋ยวเนี่ยโชคโชคอ่ะ
ไม่กลัวนะครับถ้ากลัวผมกลับไปแล้วตอนนี้อยากจะเล่นเม็ดละ300นู่น โอ้โหไม่มีหมกสุดยอด อย่าทำค่อยไอ้บีมต้องโอนแล้วมั้งเกมเนี้ยอย่าทำค่อย โอ้ยตึงจัด ตึงจัดนะครับ โอ้โห สกรูไปกินน้ำเงินนะครับ ตึงจัดนะครับสำหรับพี่อ้วนบ้านดารา
น้ำเงินเนี่ย
ทำไกลทำไกล
เงิน โอ้โห สี่
ผมมาเฉียบเลย
ตดดีไม่ดีหมดโต๊ะนะครับ ดีไม่ดีหมดโต๊ะนะครับสำหรับพี่อ้วนบ้านดารานะครับแม่นจัด แม่นจัดเลยนะครับ เอางี้ดีกว่านอกจากว่าจะโดนไอ้หนุ่มเสื้อแดงย้ำแค้นไปแล้วดัน ไปเจอพี่อ้วนเล่นเองโอ้ยคนแม่น โอ้ยสุดๆ
แม่นจริง
มันจริง
ตอน
โอ้ยไม่เข้าได้ไงวะ
เก๋แก
โอ้ยเกือบ
โอ้ยลุ้นให้เข้านะ
5 750
75 กี่เท่าไหร่กี่เมตร
5 เมตร 5 เมตร
5 เมตรก็75
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้ยขาวไปแล้ว
อีก3ไอ้บีม
300
อีก3
เต็มเต็ม
1,050
พอดี
200
1,050 บาท
1,500
เอาฉากนี้ก่อนนะสองฉากนี้พอ
อันนี้ก่อนให้เคลียร์กันทีละช็อตนะครับ
อันนี้ค่อยนับทีหลัง
โอ้โหเข้าแล้วออก โอ้ยไม่น่าเชื่อ
พอนะไม่ต้องสนุกนะ
สนุกก็ได้
มันง่ายครับชี้บาทเขียวก็โดน
เป็นตั้ง 6 เมตร
ฮะ
โอ้ไอ
มัน1,000 กว่าบาทอ่ะ
7
1,050 บาท
1,050 บาท
เอาแล้ว
ถ้ากลัวกลับไปแล้ว
ดูเขายิงมานาน
นะพี่
แต่กินหมดนี้ก็ต้องตังโอนแล้วแหละ <laughs> ต้องสู้ต่อ กลัวที่ไหนอ่ะถ้ากลัวจะซื้อไล่สอจกจิ๋มเหรอครับ <laughs> กลัวสอจกจิ๋มต้องเอาสอจกจิ๋มมาแล้วหัวหน้าแก๊งนะครับ
จบหมดไม่สนลูกใคร ปัง
โอ้ยกันดี เงินช่วย กินนุกไปเลย
ไปไหนเบ้
นุกครับ
แก่แล้ว เห็นป่ะแก่แล้วเนี่ย
เฮ้ยมันเห็นฝั่งนู้นนะพี่ โอ้ดีไม่ดีเข้านะหัวหน้า
เยี่ยมลงอ่ะ
โอ้โห พี่เขามันอ้อยโอ้โหชิบหายมีอ้อยให้ด้วยนะครับตอนนี้แทงอ้อยแทงอ้อยมีการแทงอ้อยให้ด้วยนะครับพี่อ้วนบรรดาลานะครับ เจอกับ
ออกเลย
พี่เต่าหัดทับยา อยากจะเล่นเม็ดละ300เม็ดละ300ต้องมา มันจริงๆ คำว่าหมดสะกดไม่เป็นโอ้ยสุดยอด เฮ้ย
ใน TikTok ต้องมันอย่างนี้
อย่างนี้เลยให้ตรงปกไหมพี่
ตรงปกเป๊ะเลยเป๊ะ
ตรงปกสุดๆตรงปกสุด
ไม่หมดหมื่นไม่ตื่นเต้นเฮ้ย สุดๆเฮ้ยเบียร์มา
ๆเออ
กินอย่างเดียวโอ้จะไปนี่ก็ จะไปหมดประหยัดพลังงานจะหมดแล้วนะครับแต่ไม่เป็นไรใจเราสู้
แบตหมดแต่คนยังไม่หมด
โอ้โห
โอ้ย หมดเนี่ย
กิ๊กอย่ากิ๊กอย่ากิ๊กอย่าโอ้โหเดี๋ยวเขาจะไม่ให้เล่นด้วย
เบา
ไอ้ทีนี้ไอ้ทีนี้ไอ้วันไม่เอาแล้ว มันชีวิต
โอ้โหจะบ่ายเข้าไปแล้วนะ
โต๊ะ ขอโทษด้วย
โอ้โห
เต้
โคตรแม่น
ฮัลโหล
โอ้โหหมดโต๊ะนะหัวหน้า
ครึ่งชั่วโมงอะ
ไม่น่าเชื่อนะ
จบเกมอะ อีกครึ่งชั่วโมงครึ่งชั่วโมงเดี๋ยวไอ้วันเข้าไปรับก่อน
กำลังสนุกขนาดนะครับตอนนี้โอ้โหไม่น่าเชื่อ
เออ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 ้
โอ ยกะหมดโต๊ะนะ
เออเอองั้นก็รอก่อนงั้นนะครึ่งชั่วโม้ง
โอ ยแต่ก็ใจอีกใจนึงก็นึกว่าขาวจะออกโต๊ะเหมือนกันนะครับ
มันบันทึกต่อไปนะทำไมมัน
ไม่มันก็เวลามันยังเดินอยู่ไง
เอากดปิดไม่ได้
กดเดี๋ยวพี่ก็โอ้ย
โอ้ยหมดโต๊ะว่ะ
โอ้ตึงผาย โคตรตึงอะพี่อ้วน
อยาก
มันผายเลย เช็ดอีกแล้ว
สีเลยนะ
ตัวเช็ดหลุมกลางดูทรงนะ
ต้องมี EP อีกหลาย EP อะ
EP ไม่สนนะต้อง EP ต้องมาแล้วอุ้ย อย่าโอ้ยเอ้ยคำว่าหมดสะกดยากเฮ้ยเฮ้ย
เสา หัตถพันธ์
โอ้ย โอ้ยกับเขาอย่าทำเขา
โอ้ยหลุมกลาง
อย่าทำเขาอย่าทำเขา
เรียบร้อย ไม่พลาด ปาดหลุมรอเลย
ไม่ อย่าทำเขา
บางไปโอ้ย
โอ้โหเอานะไม่ใช่ไม่เอา
เขาเอาเขายิงแล้ว
โอ้ย อย่าโอ้ยอย่าทำเขา
เสื้อเขียวลุ้น
อย่าทำเขาอย่าทำเขาอย่าทำเขา
อย่าเบรกเขาส่ง
อย่าทำเขาโอ้ยสุดยอด
ร้อย
ไม่กลัวครับกลัวกลับไปแล้ว
เสมอลงร้อย
คำว่าหมดสะกดยากเฮ้ย พรุ่งนี้ทำงานกันไหม
เก็บลูกเลยเนี่ยไอ้
โอ้ยออกครับ
สั่งเก็บแดงขึ้นเลยนะ
อันนี้มั้งเก็บแดง
อันนี้เอา อันนี้น่าจะได้เกี่ยวโอ้ยไม่ขึ้น
เจอ
เอาเหลี่ยมเช็ดเลยอะ
หน่อย โอ้โห ขาไม่ล้ม
กึ่งกันกึ่งกันกึ่งกัน
เก็บกันไม่ล้มเอ้ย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 
เด้งไปเรียบร้อยเลยทั้งเนี้ย
เรียบร้อยอันนี้
โอ้ยยากตรงเนี้ย
ตายแดง
มันต้องหักนะ
ตรงนี้ยากตรงนี้ยาก
โอ้ย
ยาก
ต้องบางกว่า
แดงเข้าหลุมไก่นู่นหรือเปล่า แดงเข้าหลุมนู้นหรือเปล่าพี่
ขาว
เอาเหลืออีกเกมนึงนะครับ
เอา เดินเกมไหวก็แทง